ปรับเวลาจากเดิมที่เราฝึกกัน สาม เดือน สิบ สัปดาห์ ปรับลด หก สัปดาห์ แต่ทีนี้การลดของระยะเวลานั้นไม่ส่งผลกระทบต่อเนื้อหาวิชาการ
ณเวลานี้ทุกค่ายทหารเตรียมความพร้อมในการรับทหารใหม่ผลัด สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะเริ่มวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ ตามมาตรการป้องกันโควิดแบบครอบจักรวาล โดยทหารใหม่ทุกนายจะต้องไปรายงานตัวที่อำเภอในสังกัด จากนั้นจะถูกส่งมารวมกันที่มณฑลทหารบก แล้วแยกส่งต่อไปตามหน่วยต่างๆ โดยทุกจุดรายงานตัวจะมีมาตรการคัดกรองโควิด ซักประวัติสัมผัสโรคประวัติวัคซีน ติดตั้งแอปพลิเคชัน หมอพร้อม ไทยชนะ หมอชนะ รวมทั้งการตรวจ เอ ที เค เพื่อจำแนกทหารตามความเสี่ยง สาม กลุ่ม หากใครมีความเสี่ยงหรือผลตรวจเป็นบวก จะแยกเข้าสู่กระบวนการรักษาทันที วันนี้พามาที่ค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรี พื้นที่รับผิดชอบของมณฑลทหารบกที่ สิบแปด แล้วแยกมาที่กองพันทหารม้าที่ ยี่สิบสาม กรมทหารม้าที่ ห้า รักษาพระองค์เมื่อทุกคนรายงานตัวเสร็จ รับชุดฝึก อุปกรณ์ ข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นแล้ว จะต้องกักตัว สิบสี่ วัน ระหว่างนี้จะมีปฐมนิเทศและอบรมเกี่ยวกับทหารไปก่อน เมื่อพ้นการกักตัวก็จะเริ่มฝึก ปัจจุบันกองทัพบกได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการฝึกจาก สิบ สัปดาห์ เหลือเพียง หก สัปดาห์ แต่เนื้อหาที่มีอยู่ยังครบถ้วนและไม่ได้อัดแน่นเกินไป
เปลี่ยนแปลงคือปรับเวลาครับ ปรับเวลาจากเดิมที่เราฝึกกัน สาม เดือน สิบ สัปดาห์ ปรับลด หก สัปดาห์ แต่ทีนี้การลดของระยะเวลานั้นไม่ส่งผลกระทบต่อเนื้อหาวิชาการ เราสอดแทรกในเรื่องของการอบรมนะครับ อบรมเพิ่มขึ้นไป ในการฝึกนั้น เราเน้นการฝึกปรับสภาพน้องๆนะครับ ทหารกองประจำการจากบุคคลพลเรือน เข้ามาสู่ความเป็นทหารนั่นก็คือค่อยๆนะครับ เริ่มจากการปฏิบัติ ให้ถูกต้องก่อน เน้นท่าที่ถูกต้องนะครับ รวมถึงเราสอดแทรกในเรื่องของวิชา วิชาอาชีพเสริมเข้าไปนะครับ เพราะน้องๆเหล่านี้เมื่อปลดประจำการไปแล้วเนี่ย เขาจะต้องไปประกอบอาชีพนะครับ เช่นเรามีการเรียนการสอนในส่วนของช่างเชื่อม นะครับ ช่างไม้ ช่างยนต์ในเสริมอาชีพให้เขาไปนะครับ บางบางเนื้อหาเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องฝึกแบบเต็มวันนะครับ เราก็ปรับลดแต่ว่าเน้นในในห่วงเวลาอบรมนะครับ สอดแทรกเข้าไปได้ หรือในห่วงเวลาที่เป็นห่วงพักนะครับ
นอกจากทหารใหม่ต้องกักตัวแล้ว บุคคลผู้เสียสละอย่างครูฝึก ก็ต้องกักตัวก่อนพบทหารใหม่เช่นกัน และระหว่างการฝึกต้องดูแลไม่ให้ใครออกนอกพื้นที่เพื่อความปลอดภัยของหน่วย และตัวเขาก็ไม่สามารถกลับไปหาครอบครัวได้ เบ็ดเสร็จแล้วก็เกือบสองเดือน และเพื่อเป็นการคุมเข้มโควิดอย่างเต็มรูปแบบนะคะหน่วยทหารจึงใช้วิธี Bubble and Seal ค่ะด้วยการปิดพื้นที่และลดการสัมผัสจากบุคคลภายนอกดังนั้นหนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะผู้ปกครองไม่สามารถที่จะเข้ามาส่งบุตรหลานของท่านได้และด้านหลังที่เห็นตอนนี้นะคะก็คือกองร้อยสนับสนุนการรบค่ะซึ่งข้างบนนั้นจะเป็นที่พักของทหารใหม่วันนี้เราไม่สามารถพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูได้นะคะเนื่องจากมีการซีลพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เรามีภาพมาฝากกันค่ะ สำหรับสถานที่อาบน้ำให้ใช้ฝักบัวแทนการตักอาบมีฉากกั้นเพื่อลดการสัมผัสกันห้องน้ำจะระบุชื่อผู้ใช้เพื่อง่ายต่อการตรวจคัดกรองหากพบผู้สุ่มเสี่ยงโรงอาหารจัดสัดส่วนให้นั่งคนเดียวเตียงนอนเว้นระยะห่างพอสมควรมีตู้เสื้อผ้าส่วนตัวส่วนสถานที่อบรมก็ระบายอากาศได้ดี การคุมเข้มแบบนี้ทำให้หน่วยประสบความสำเร็จในการดูแลกำลังพลเพราะตั้งแต่รับทหารผลัดหนึ่งเมื่อหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ยังไม่พบผู้ติดเชื้อโควิดส่วนค่ายทหารอื่นก็มีมาตรการในรูปแบบเดียวกันและต้องปฏิบัติตามแนวคิดปลอดโควิดคือหน่วยฝึกปลอดโรคเจ้าหน้าที่ปลอดภัยทหารใหม่ปลอดโรคณรงค์กรสุบงกฎถ่ายภาพอัญชลีอริยกิจเจริญรายงาน